คิดนะ
มันเป็นความคิดที่ว่าเฮ้ยมาแล้วมันต้องแพงมันต้องอะไรคือมันไม่ใช่เลยครับคือตัวของเราเนี่ยอยากจะเสิร์ฟความเป็นธรรมชาติ
เออ อืม ไม่ใช่นะ อืม
พี่สังเกตไหมว่าอาหารร้านผมเนี่ย ไม่ได้ทำด้วยเทคนิคพิสดารมากมาย
อ่า
เพราะฉะนั้นมันเป็น ความเรียบง่าย
อืม
ถูกไหมครับ
แล้วมันกินคู่กับเครื่องดื่มได้ดีด้วย
ครับพี่
กินแล้วมันลื่นขึ้น
ไม่อยากพูดเรื่องเครื่องดื่มบ่อยเลยพี่
ฮะเครื่องดื่มไง
ครับพี่น้ำองุ่นนะครับ
<laughs> น้ำองุ่น
แล้วพูดครบนะพี่
อืม
น้ำองุ่น
อืม
ทานแต่พอดีมีผลวิจัยทางวิทยาศาสตร์ว่าดีกับสุขภาพดื่มมากไม่ดี
อืม อืม
วันนี้มีพิเศษลืมพูดไปเลย
เหรอ
วันนี้มีสเต็กหมูไอเบริโก้เนี่ยปกติเราจะได้มาเป็นแค่ขาและเป็นแฮมแห้ง
เออเออเออ
เนื้อสดไม่ค่อยได้
อ่า
วันนี้มี เนื้อเขาเรียกว่าไอเบริโก้พูม่า
อ่า
เนื้อส่วนที่ดีที่สุดในตัวไอเบริโก้ส่วน ด้านบนของไหล่
อ่า
ส่วนเนี้ยจะไม่เคยสัมผัสพื้นดินเลยไม่ว่าหมูจะนอนยังไง
โอ้โห โอ้
เนื้อ